สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายครับ มื้อนี้ยังอยู่กับช่องเล่าตำนานอีสานโดยอาจารย์โสภาครับ มื้อนี้ครับ ผมบ่าวสถาพรกสิมาบอกพี่บอกน้องให้ติดตามช่องนี้ครับ สิมีเรื่องเล่าวดีๆ การเว้าการจา เรื่องเล่าวลึกลับ เรื่องเล่าวการขอโชคขอลาภ เรื่องเล่าวเรื่องธรรมะคติสอนใจ เรื่องเล่าวต่างๆ ครับ สิค้นออกมาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมได้ฟังกันนะครับ หรือว่าเปิดไว้แล้วก็เวลาหลับเวลานอนนะครับ หรือว่าก็สิมีคาถงคาถามานำบรรยาย มาบอกพี่ตอนน้องให้ได้เบิ่งได้ชมกันนะครับ ถือว่าเป็นช่องดีๆ ครับ อย่าลืมกดติดตาม กดซับสไครบ์หลายๆ เด้อพี่น้องเด้อ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนครับ มื้อนี้ครับ เดี๋ยวเฮาก็สิไปเบิ่งเรื่องราวของคาถาที่ใช้สำหรับการเสี่ยงโชคครับพี่น้องครับ เสี่ยงโชค เพื่ออยากมีโชคมีลาภต้องใช้คาถานี่ครับพี่น้องครับ เอ้า นี่คือคาถาเสี่ยงโชคครับพี่น้องครับ ติดตามกันนะครับ นี่คือช่องเล่าตำนานอีสานโดยอาจารย์โสภาครับพี่น้องครับ พี่น้องครับ นี่คือคาถาใช้สำหรับเสี่ยงโชคครับ โอมเอหิ พญานาคะ สุปันนานัง สิทธิชนา กิตตัง อุมะอะ โชคลาภจงบังเกิดแก่ข้าพเจ้าด้วยเทอญ สาธุ สาธุ